เอาละครับผมการเทศเราต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม NRT Ninja นะครับผมนะเกมนารูโตะมือถือนั่นเองใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยในระบบ Android นะผมแล้วก็ผ่าน Emulator LD Player Nox Player BlueStack นะฮะ iOS ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ทางด้านของกลุ่มนะครับผมใครไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะ NRT Ninja กลุ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนนะครับผมนะเติมเงินไม่เข้าสมัครไม่ได้หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ไปถามแอดมินได้เลยหรือใครจะเติมโดยตรงกับแอดมินนะครับผมนะผ่าน wallet หรือผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยก็สามารถเติมโดยตรงกับแอดมินได้เช่นกันนะฮะแอดมินอยู่ในกลุ่มนะไปสอบถามได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ทางด้านของการเติมเงินนะฮะสำหรับใครที่อยากเติมเองนะครับผมนะกดลิงก์ที่3เท่านั้นที่เขียนว่าเติมเงินคูณ50เท่านะฮะต้องอันนี้เท่านั้นเห็นไหมเขาเขียนไว้เลยว่าต้องอันนี้เท่านั้นถ้าเราไปเติมที่หน้าเว็บสีฟ้ามันจะขึ้นโค้ด error นะครับผมนะมันจะไม่สามารถเติมได้นะท่านผู้ชมหน้าเว็บสีฟ้าเนี่ยเอาไว้เช็ค point เช็ค coin นะฮะเอาไว้รับแพ็คฟรีนะแพ็กเกจเริ่มต้นนั่นเอง ส่วนใครที่รับแพ็คฟรีไปแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์1นะฮะอยากจะย้ายไปเล่นเซิร์ฟเวอร์2นะผมเพื่อนๆต้องสมัคร ID ใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่สมัคร ID ใหม่จะไม่สามารถรับได้นะฮะเพราะว่า1 ID รับได้แค่1ครั้งเท่านั้นถ้าใครจะย้ายเซิร์ฟนะครับผมหรืออยากจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่ๆแนะนำสมัคร ID ใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันป้าเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะฮะวันนี้นะครับผมนะทางด้านของแอดมินนะฮะเขาทำการอัปเดตกิจกรรมนะฮะใช้จ่ายเข้ามาอีกแล้วนะคนดูนะโอ้โห รอบที่แล้วเราเพิ่งใช้ไปเมื่อเที่ยงคืนเนาะเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้เองนะครับผมนะโอ้โหนี่ไง summon ครบตามจำนวนก็จะได้หยินหยางเพิ่มขึ้นนะฮะนี่กิจกรรมเข้ามาแล้วนะคนดูนะ โอ้โห เพิ่งเข้ามาบอกคนดูแล้วก็กิจกรรมเติมเงินไหนดูซิมีกิจกรรมเติมเงินเข้ามาปะ อันนี้ที่เราซื้อไปเนี่ยดูดิผมซื้อไป4อันละ สมบัติกล่องเวท กิจกรรมเติมเงินมันอยู่ด้วยกันป่าวะเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมดูเลย กิจกรรม summon กิจกรรมใช้จ่ายทอง อ๋อกิจกรรมเติมเงินยังไม่ได้เข้ามานะมีแค่กิจกรรม summon กับกิจกรรมใช้จ่ายทองนะคนดู นะแค่นี้เลย ป่ะเดี๋ยวเราไปจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่าคนดูว่าวันนี้1ล้านทองนะครับผมนะ จะได้กี่อันเดี๋ยวไปดูซิว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ มีหยางอยู่13มีหยินอยู่91อันไปฮะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมท่านผู้ชมลุย1,100,000ทอง เอา เราจะปั้นอุจิวะมาดาระร่างซามูไรกันต่อนะฮะ จะเอาให้ขึ้น16ดาว โอ้โหมีนาโตะกับนารูโตะออกไอตัวหยินหยางอะเอามาเยอะๆหน่อยก็ดีนะอะไรจะหมดละ ตัวหยินหยางอะไรผมจะหมดละแต่ว่ากล่อง V3 ผมดองไว้เยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเปิดกล่อง V3 ทีเดียว ทำคลิปแยกแบบทีเดียวเลยอะกล่อง V3 อะน่าจะได้ประมาณ200ตัว เดี๋ยวก็ค่อยมาไล่ดูว่าตัวหยินหยางจะได้เยอะไหมนะแล้วก็ตัวปกติธรรมดาด้วยนะฮะเพราะว่าต้องเอาไว้เล่นทีม3นะครับผมนะ เวลาลง arena ข้ามเซิร์ฟมันต้องใช้3ทีมไงทีมละ5ตัวเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีเดียว โอเคกระเป๋าเต็มแล้วครับผมนี่เห็นไหมมีอยู่200,000กว่าละ200,000กว่าแล้วก็เกือบ300อ่ะคนดู300ตัว เดี๋ยวนะ โอเค600กล่องฮะทีละ100เหมือนเดิมฮะ ป้าไปหนึ่งที โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดหัวมาก็เล่นกูเลย เปิดหัวมาก็ศูนย์เลย ทั้งหยินทั้งหยางไม่ออกสักอัน ป้าไปหนึ่งที โอ้โห ไอ้หยางแม่งออกยากชิบหายเลยไม่ออกเลย ป้าไปหนึ่งที อย่างนี้ดิออกทีละอันก็ยังดี ป้าไปหนึ่งทีโอ้โหไม่มาเลยว่ะเฮียมึงออกยากเกินไปปะเนี่ย200อันดู ไม่ออกก็ให้แม่งรู้ไปออก2อัน ได้มา16อันแล้วตอนนี้เดี๋ยวอัพดาวไว้ก่อนเดี๋ยวอัพดาวไว้ก่อน มาดาละ13ดาว10ดาวอันนี้11ดาว โหต่อไปใช้ประมาณ20อันนะคนดูนะ ต้องหาอีก20อันเพราะว่าไอตัวที่ใช้เนี่ยคือ13ดาวนะ โอเค ออกหน่อยนะลูกเหลือตั้ง800,000ทอง20อันน่ะ รัวๆไปฮะ800,000ทอง20อันไม่ได้ให้มันรู้กันไป ไอตัวพวกนี้เราไม่ต้องลุ้นแล้วนะเพราะว่า เราครบหมดแล้ว เหลือแค่เอาตัวซับมาให้ได้เยอะที่สุด จะได้ไม่ต้องไปรีหาให้มันเปลืองไอตัววิญญาณสีม่วงนะ มีคนบอกว่าพี่ทำไมไม่ซื้อเอาในร้านค้าก็มีขายอยู่วิญญาณสีม่วงอ่ะ มันแพงครับผม วิญญาณสีม่วงมันอันละตั้ง 2,000 นะ 2,000 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเก็บ 10 ครั้งก็ได้ 20,000 แล้วนะ 20,000 นะเรามากดตู้ตรงเนี้ย ได้ 4 โลใช่ไหมล่ะ ก็ได้กล่องหยินหยางละ20ประมาณ 40 กล่องนะฮะ 4 โลนะครับผมนะ 4 โลก็ 40 กล่อง เนี่ยเราเอามาลุ้นหยินหยางดีกว่า ถ้าเรามาซื้อจากตรงเนี้ย แพง นี่ไง รู้อยู่นะว่ามันมี รู้อยู่ว่ามันมีแต่ว่ามันไม่คุ้มฮะ เรามีไอตัวเหรียญตรงนี้อยู่ไง เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีอยู่ตั้ง600กว่าไง เราสุ่มจากตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมาได้ทีละ30 30เนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ10 อันก็300 100 อันก็3,000อะไรประมาณเนี้ย หาจากตรงนี้ไปก่อน อ่ะ สักครู่นะคนดู ลุย ป้าบ โอ้โหเฮียไม่ออกเลยดูดิ มึงจะออกมาทำไมนักหนาวะเนี่ยหยินเนี่ย โอ้โห ดูดิ ได้มาอย่างละอันก็ยังโอเคนะ แต่ถ้าไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ขอเปิดแบบทีเดียวดิ อยากรู้ว่า400กล่องมึงจะออกให้กูกี่อันวะเนี่ย เฮ้ย4อันอยู่นะ โอเค โอเคครับผม ยังดีกว่าเปิดทีละ100นะช่วงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดทีละ100เนี่ยมันแล้วแต่ดวงจริงๆว่ะ แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยออกเลยคนดู ทีละ100อ่ะ เดี๋ยวรับของก่อน โอ้เดี๋ยวได้มาอีก5อันนะ นี่ใช้จ่าย ผมเมื่อวานเราใช้ไปตั้ง1.5 ล้านเสียดายมากเลย เมื่อวานถ้าเกิดว่าเราใช้1.5 ล้านเนี่ยจะได้ถึงตรงนี้เลยนะ1.8 ล้านนี่เลยนะเนี่ย ดีไม่ดี2 ล้านเลยด้วยซ้ำนะนี่2.1 ล้าน อ่ะสุ่มต่อสุ่มต่อเอาให้ตันนะฮะ ตอนนี้ข้ามเซิร์ฟโคตรตึง ในน้อยอ่ะ จิเกนอย่างตึง คุณวีแกยังบอกเลยว่าตีสู้ไม่ได้เลยนะ เซิร์ฟ2เขาทำของโหดจัดนะ คุณวีเซิร์ฟ1นะ เซิร์ฟเราที่อยู่ที่เป็นรองกิวอ่ะคนดู ที่เป็นรองหัวกิวอ่ะ แปลว่าเซิร์ฟ2นี่โหดมาก เดี๋ยวต้องไล่ทำพลังไปช่วยเขาก่อน โอเคเหลือกี่ทองวะเนี่ยโอ้เหลือ200,000ว่ะคนดู ชิบหายแล้วไง20 อันขอให้ถึงเถอะขอร้อง ไหนดูซิ เนี่ยได้6 อันเลยคนดู เปิดทีละเยอะๆดีกว่าว่ะหลังๆมาเวลาเปิดเยอะไอตัวอย่างได้เยอะไว้คนดู แล้วก็เดี๋ยวได้มาอีก5 อัน เนี่ยไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ200 โลพออยู่มั้ง น่าจะพออยู่แหละ โอ้โหตาวีก็ อันนี้เหมือนกันนะน่ะเปิดเหมือนกันนะน่ะดูดิเปิดได้คุรามะโหมดเลยนะนารูโตะอ่ะ แกก็อัพตัวอยู่เหมือนกันนะน่ะตาวีอ่ะ โอเคทองหมดแล้วคนดู มาดูซิว่าได้หรือเปล่าโอ้ยได้อยู่เว้ยได้อย่างมา5 อันโอเค แล้วก็อันนี้ใช้ทองครบ1 ล้านนะครับผมนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง ว่าได้กี่อันนะครับผมจะเปิดรวดเดียวเลยนะเพราะว่าเปิดทีละ100อ่ะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วว่ะออกยากมาก400 กล่องฮะ3 อันไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปป้าบ ออก7 อันคนดูเยัดโด โอ้โห ตึงจัดตึงปีอะมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ออกทีออกเยอะๆหน่อย มา เราอัพมาดาระได้ละไอตัวนี้ขึ้น13 ดาวไปก่อนเลย โอ้โหชิบหายแล้วไง13 ดาวแม่งต้องใช้11 ดาวอีก1ตัว นั่นหมายความว่าเราต้องทำมาดาระ11 ดาวอีกตัวหนึ่ง โอ้โหชีวิตเดี๋ยวแป๊บนึงนะ12 ดาว เราต้องไปรีหามาดาระทิ้งไว้ว่ะคนดู11 ดาวใช้กี่ตัววะเนี่ย1จนถึง10 ดาวใช้อย่างละตัวใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ หลังๆเริ่มใช้อย่างละ2ตัว1ถึง10 ดาว อ่ะเดี๋ยวไปรีมาดาระไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวสักประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งเดี๋ยวผมมาเติมอัดใหม่ เติมใส่เข้าไปใหม่ แป๊บนึงนะ มีอยู่ 1,000 ว่ะไม่พอแน่เลย โบรูโตะ นารูโตะเมื่อวานกูอยากได้มึงก็ไม่ออกมาออกวันนี้ เมื่อวานเนี่ยรีหาแต่นารูโตะแม่งไม่ออกเลยดูดิ คาวากิ คุรามะหมด มินาโตะ มาดาระออกยากอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นารูโตะโอ้โหคุรามะหมด มาแล้วตัวหนึ่งแต่ต้องหาประมาณ10ตัวคนดู แต้มหมดว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่ง เนาะ เราเติมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปล้านหนึ่งให้กล่องตรงเนี้ยมันได้ประมาณแบบสัก400,000คะแนนไปเลย400,000คะแนนก็ประมาณ400,000แต้มเนาะ400,000แต้มอ่ะเดี๋ยวผมลองหารดูนะหาร 1,000 ดู หน่วย10หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหาร 1,000 มันจะได้เท่ากับ400กล่องอ่ะไอตัว LR ตรงเนี้ยมันจะได้400ตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้พวกมาดาระกี่ตัวแล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะปั้นคางูยะด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยจะปั้นคางูยะให้ขึ้น18ดาวนะฮะเพราะว่าทำ17จะทำ17ดาวตอนเนี้ยปั้นไว้แล้ว14ดาวเห็นไหม14ดาวมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าอะไรอ่ะมันไม่พอมันต้องใช้15ดาวคางูยะเนี่ยก็ยังขาดอยู่นะครับผมนะขาดอยู่เยอะเลยแหละเนี่ยเห็นไหมมีแค่ตัวเดียวขาดอยู่เยอะเลย เดี๋ยวคืนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เรามาเปิดไอตัวกล่องรับสมัครกันต่อนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้น หรือเปล่านะครับผมนะก็รอติดตามกันแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบและชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนใครที่จะเล่นกิจกรรมนะครับผมนะรีบมาเล่นเลยนะฮะกิจกรรมเนี่ยรีแล้วนะฮะแล้วก็รอบนี้เนี่ยมา13วันเลยนะคนดูนะปกติจะมาแค่7วันนะฮะแต่รอบนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยลากยาว13วันเลยสำหรับสายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีเนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมนะ summon ครบ 14,000 ครั้งแล้วนะครับผมนะหลังๆเนี่ยจะได้หยินหยางเยอะมากเลยถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเป็นสายฟรีนะครับผมนะก็เก็บทองไว้อย่าไปใช้จ่ายอย่างอื่นมั่วซั่วแนะนำว่าให้มาเปิดหาไอ้กิจ summon อย่างเดียวเลยเพราะว่าหยินหยางอ่ะหายากมากนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม